สวัสดีค่ะมาพบกับรายการชมพูชมพิ้งค์นะคะ
วันนี้เพลงอะไรคะ
วันนี้เพลง
เพราะรักใช่ไหมคะอ่ะเริ่มเลยเอาค่ะนางเอกมิวสิก มีบางเวลา ก็ บนคำว่าหิว รู้หรอก ทำลงไป ยิ่งขัดใจเท่าไร ยิ่งแปลว่าเธอสำคัญ เพราะรัก ใหญ่ทุกเสี้ยวนาที สำคัญกว่าใคร เพราะรัก ต้องเก็บไปสงสัย ฉันโดนเธอก่อน กว่าใคร เพราะรัก งอแง ไม่ค่อยจะออก เพราะรัก หัวใจ วิธีมีอยู่ปฏิญาณไว้ว่าจะดูแลชมพูอย่างดี <laughs> ส่งจูบกันค่ะ เพราะรักใช่ไหมคะ ชมพูรักใครบ้างคะ
รัก รักเพื่อนของชมพูแป้งโกกับซางซางแล้วก็เนิร์ด
แล้วก็พ่อกับแม่อะคะ <laughs> พ่อชมพูชื่ออะไรคะ
ก็จืด
แม่หนิงใช่ไหมคะ รู้หรอกที่ฉันทำลงไป ยิ่งขัดใจเท่าไร ยิ่งแปลว่าเธอสำคัญ อ้าวชมพูลุยแล้วค่ะ เพราะรัก ตรงนี้ ใจทุกเสี้ยวนาที สำคัญกว่าใคร เพราะรัก ไปสงสัย ดูฉันรู้เธออยู่ กว่าใคร เพราะรัก ดูไม่ค่อยจะออก บางหัวใจ ปฏิญาณไว้ว่าจะดูแลชมพูอย่างดี ใหญ่ทุกเสี้ยวนาที พอรักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอรักต้องทำยังไงบ้างคะ หอมแก้มพ่อสิ <laughs>